แต่ดูจากผลแลบก็ปกติดีนะครับ อย่างนี้ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ป่ะพ่อ
ไอ้แก๊ป ถ้าวันหนึ่งมึงตื่นมาแล้วไตมึงหายไปข้างหนึ่งอะมึงจะไม่รู้สึกเลยว่าไตมึงหายไปไหนอะ
ฝากด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่สิงห์ ไอ้แก๊ป กูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อย
วันนี้ผมไม่ว่าง พี่ไปบอกให้พี่ติณห์ช่วยดิ
กูมีงานให้มึงทำอะ มีแค่มึงเท่านั้นที่ทำได้
มันต้องลึกลับขนาดนี้เลยเหรอพี่
ใช่
กลางห้องฉุกเฉินเลยเหรอพี่
อืม ไอ้แก๊ป มึงช่วยติดต่อพ่อมึงให้กูหน่อยดิ พอดีกูมีคนไข้ที่อยาก check up นอกรอบอะ
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ทำไมต้องทำให้คิดไปไกลด้วยวะ
นี่มึงคิดอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ แล้วมันต้องเป็นพ่อผมด้วยอ่ะ พี่ก็พามาตรวจที่นี่ดิ
พอดีเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับอาจารย์ศักดิ์อะ ถ้าพามาที่เนี้ยโดนจับได้หมดดิ ไตหายไปข้างหนึ่งเหรอครับ แต่ในชาร์ตเนี่ยมันก็บันทึกไว้ว่า ผ่าตัดออกไปแค่เนื้องอกที่ต่อมหมวกไตนี่ครับ
แต่ดูจากผลแลบก็ปกติดีนะครับ อย่างนี้ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ป่ะพ่อ
ไอ้แก๊ป ถ้าวันหนึ่งมึงตื่นมาแล้วไตมึงหายไปข้างหนึ่งอะมึงจะไม่รู้สึกเลยว่าไตมึงหายไปไหนอะ
เธอแน่ใจเหรอริท ว่าหมอศักดิ์บอกว่าเธอเป็นแค่เนื้องอก
ครับ
มึงไม่ต้องเป็นห่วงนะเว้ย เดี๋ยวพวกกูจะช่วยมึงเรื่องฟ้องร้องเอง เราเนี่ยมีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดอาจารย์ศักดิ์ได้ โอเคไหม
ผมว่า ผมคงไม่มีปัญญาไปต่อสู้อะไรเรื่องพวกนี้หรอกครับ
เฮ้ย เอาหน่อยดิ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เฮ้ย
แต่ผมสบายดี
ลิศเดี๋ยวดิเฮ้ย ลิศ
เฮ้ยพี่สิงห์หยุดเถอะ ยิ่งพี่ไปพูดตอนเนี้ยน้องเขาจะไม่สบายใจเอานะเว้ย
แล้วมึงจะห้ามกูทำไมวะไอ้แก๊ป ยังไงกูก็จะช่วยน้องเขาให้ได้
เออแก๊ปเข้าใจ แต่พี่ให้เวลาน้องเขาหน่อยดี เมื่อกี้พี่ไม่เห็นหน้าน้องเขาหรอ น้องเขามีประวัติกินยาคลายกังวลอยู่นะเว้ยพี่ พี่ไปพูดกดดันอย่างนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรวะ